ในโลกนี้ไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นคนชั่ว แต่บางครั้ง ความหลง ความโกรธ ความอิจฉา กลับผลักดันให้คนดีกลายเป็นปีศาจในสายตาโลก เราเคยได้ยินชื่อองคุลีมาลกันมาบ้าง ในฐานะฆาตกรพันศพ แต่คุณรู้หรือไม่ เขาคือผู้ที่พระพุทธเจ้ายกย่องว่าเปลี่ยนแปลงได้อย่างแท้จริง พรหมทัตชายหนุ่มผู้น่ารัก องคุลีมาลมีชื่อเดิมว่าพรหมทัต เกิดในตระกูลพราหมณ์ บิดาเป็นปุโรหิตในราชสำนัก เขาเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด มีความประพฤติดี เป็นที่รักของครูบาอาจารย์ จนถูกส่งไปเรียนที่เมืองตักกศิลา เมืองแห่งวิชาความรู้ เขาเรียนเก่ง วางตัวดี และอยู่ในศีลธรรม แต่ความดีของเขากลับกลายเป็นเหตุแห่งความอิจฉา ความอิจฉาเป็นพิษที่มองไม่เห็น เพื่อนร่วมสำนักอิจฉาเขา จึงวางแผนใส่ร้ายว่าเขาล่วงเกินภรรยาของครู เมื่อครูได้ยินก็โกรธและเสียใจ แต่ไม่ถามความจริง กลับคิดแก้แค้นในใจ วันหนึ่ง ครูจอมโมโหออกอุบาย หากเจ้าต้องการเรียนเวทขั้นสุดท้าย เจ้าต้องไปฆ่าคนให้ได้พันคน และเก็บนิ้วมือมาให้ข้าเป็นของบูชา จากคนธรรมดาสู่ปีศาจ พรหมทัตลังเล แต่ด้วยความเคารพครู เขาคิดว่าครูย่อมไม่ให้เราทำบาปโดยไร้เหตุ จึงเริ่มฆ่าคนไปทีละคน สองคน สิบคน จนกระทั่งข่าวลือแพร่สะพัดไปว่า มีโจรป่าฆ่าคนไม่เลือกหน้า แล้วเก็บนิ้วมือมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอ คนทั้งแผ่นดินเรียกเขาว่าองคุลีมาล แปลว่าผู้มีมาลัยนิ้วนั่นเอง ใกล้ครบพันเหยื่อคนสุดท้าย เมื่อฆ่ามาถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน เหยื่อรายสุดท้ายที่เขาหมายตา กลับกลายเป็นแม่ของตนเอง แม่กำลังมาหาเขาในป่าด้วยความห่วงใย องคุลีมาลยืนสับสน ใจหนึ่งอยากได้ครบพัน อีกใจก็รักแม่ แต่แล้วชายหนุ่มผู้คลั่งแคร่นกลับชักมีด เตรียมก้าวไปข้างหน้า การปรากฏตัวของพระพุทธเจ้า ในเวลานั้นเอง พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยญาณว่าองคุลีมาลกำลังจะฆ่าแม่ พระองค์เสด็จเข้าป่าเดินผ่านเส้นทางเดียวกัน องคุลีมาลมองเห็นพระพุทธเจ้า แต่พระองค์กลับเดินอย่างสงบช้าๆ เหมือนไม่กลัวตาย เขาวิ่งไล่แต่ก็ไล่ไม่ทัน จนตะโกนว่า พระสมณเจ้า ทำไมท่านเดินช้าเหลือเกิน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราหยุดแล้ว แต่เธอยังไม่หยุด คำพูดนี้เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของเขา การสละดาบและการเปลี่ยนแปลง องคุลีมาลสลบไป จากนั้นก็ฟื้นขึ้นพร้อมน้ำตา เขากราบแทบพระบาท ขอเป็นลูกศิษย์ ขอบวชกับพระองค์ พระพุทธเจ้าทรงรับเขาไว้ และให้เขาบวชในพระธรรมวินัย องคุลีมาลตั้งใจฝึกตนอย่างจริงจัง ไม่ปริปากบ่น ไม่โต้ตอบ แม้ใครจะด่า ทุบ หรือโยนหินใส่ เขาใช้กรรมของตนด้วยความสงบ จากนักฆ่าสู่พระอรหันต์ ในวันหนึ่ง องคุลีมาลนั่งสมาธิภายใต้ต้นไม้ กำหนดจิตระลึกถึงกรรมของตน ระลึกถึงกรรมของตนและโลกว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีอะไรเป็นของเรา แม้แต่ชีวิตนี้ก็ไม่ใช่ของเรา ในที่สุดเขาก็บรรลุธรรมขั้นสูงสุด กลายเป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์ แม้ฆาตกรก็สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นพระอรหันต์ได้ แล้วพวกเราล่ะที่ยังไม่เคยฆ่าใคร ยังเปลี่ยนใจให้ดีขึ้นได้ไหม เรื่องขององคุลีมาลสอนเราว่า ไม่มีใครตกต่ำเกินกว่าจะลุกขึ้นใหม่ ไม่มีใครชั่วร้ายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง ขอเพียงเปิดใจให้ธรรมะเข้าไปแทนที่ความหลง จงวางดาบของใจแล้วเริ่มชีวิตใหม่ตั้งแต่ตอนนี้ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม รู้เท่าทันความยึดติด และเรียนรู้ที่จะวางลงอย่างอ่อนโยน ถ้าชอบคำสอนนี้ฝากกดติดตามช่องสาธุเพื่อรับข้อคิดดีๆในทุกสัปดาห์ครับ